สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้เราสิมารีวิวหมู่บ้านที่ เราทำงานอยู่เนาะ นี่เป็นในซอย นี่บ่มีหยังหลาย บ้านก็ หลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ หลังพอดีอยู่ครอบครัวเล็กๆ มันสั่นก็ขออภัยเด้อ ร่มรื่นดี หมู่บ้านนี้ อันนี้ต้นดอกแค ดอกแค ดอกแคป่าบ่ บ่แน่ใจเนาะ ชึบ มาฝั่งซ้ายด้วย สุดซอยแล้ว แต่ว่าเราสิบ่ย่างไปเนาะ เราสิเลี้ยว เลี้ยวขวา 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 แต่ว่า สุดซอยเรา น้องหมา
วิ่งไล่กัดจะวิ่งไล่กัดได้ไม่เอา
น้องหมามาอึ
ต้องไปบอกคนที่บ้านเขาว่าหมาหลุดเขาไม่ รู้ว่าเขาทำไอ้นี่แล้วมันรอดออกมาได้
บ้านไหนคะ
หัวมุมเลยครับ
หัวมุมซอย
อ๋อ
มุมซอย7
มันกัดไหมเนี่ย
ไป
กัดไหม
ไม่รู้ เห็นเขาเลี้ยงอยู่จากข้างใน กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยกลับบ้านเลย
อืม หมาหลุดออกจากบ้านเนาะ
ไปเดี๋ยวน้าไม่ส่ง
หมาตัวสีขาว
ไม่ต้องไปยุ่งเขาละ
กลับบ้านเลย
ในหมู่บ้านก็เป็นแบบมันก็จะเป็นซอยซอยเข้า เนาะแบบนี้ นี่มันก็จะสุดอยู่ส่ำนี้เนาะ แล้วก็ แพนกล้องให้ดูนะคะ นี่มันก็ จะสุดไปนู่นเลย แต่ละซอยต้นไม้มันก็สิเป็นคือกันเบิด สิเป็นต้นแคแบบนี้ เสียงนกเสียงหนู อ้าว อันนี้ดอกหยังเนาะ งามแท้เด ว้าว สวยมาก บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้มารีวิวหมู่บ้านที่เฮาเฮ็ดงานอยู่ ชื่อหมู่บ้านจาวาเบ นะคะ ก็จะมีรถจอดอยู่ ริมถนนแบบนี้แต่บ่หลาย ภาพมันก็สั่นๆแหน่เด้อ ซึ่งเราเฮ็ดงานในหมู่บ้านนี้ก็หลายปีแล้วแต่ว่าบ่ค่อยย่างเลาะหมู่บ้านเนาะ คือมาทำงานก็มาทำงาน ทำเสร็จแล้วก็กลับห้อง แต่ว่าซอยนี้มันจะเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อยนะคะ แต่หลังใหญ่แหน่เด้อ หลังนี้เด้อ ซอยนี้เด้อ เว้าผิดเว้าถูกอยู่เฮ้ย ชึบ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 เหลื่อมตานิดหน่อยนึง สวยเนาะ งามหลายหลาย ว้าว เป็นคนชอบดอกค่ะ เอ้ย สวยจัง ว้าว สวยมาก แต่ก่อนอยู่บ้านที่เฮ็ดงานอยู่มีนะต้นเนี้ย เนี่ย สีเนี้ย แต่ว่ามันตาย ขออภัยเด้อที่ใส่นิ้ว แต่ว่าตอนนี้มันตายไปแล้ว ซอยนี้ก็บ้านจะหลังใหญ่หน่อยนึง ก็บ่น้อยละ ก็ใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งสระว่ายน้ำของหมู่บ้านเนาะ ภาพมันสั่นนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สโมสรของหมู่บ้าน หรือว่าสนามเด็กเล่น เดินเล่น คนสวน แพนกล้องไว้ขอโทษขออภัยเด้อ นี่ต้นตีนเป็ด เนาะ งาม เป็นพุ่มบุ่มทุ่มอยู่ บ้านคอยเอิ้นต้นตีนเป็ดเด้อนี่เด้อ กะสิเว้าไทย <laughs> ผสมลาว ว้าว สวยมาก งามแต๊ๆ พี่น้อง ร่มรื่นดีมากเลย นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นเนาะ แต่เฮาบ่นั่ง เฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ก็เป็นศาลพระภูมิของหมู่บ้าน ที่นั่งเล่นของหมู่บ้านนะคะ สนามหญ้า สวยมาก สวยมาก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  เฮาก็สิย่างไปตามทางนี้ ภาพมันจะสั่นๆแหน่เด้อ ขออภัยหลายๆ เนาะ ต้นตีนเป็ด งามมาก มันเป็นพุ่ม จะมารีวิวหมู่บ้านที่ทำงานให้เบิ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นของเล่นเด็กน้อย นี่นะคะ ให้เด็กน้อยมาเล่นตอนเย็นๆ ประมาณ 5 โมงเย็นก็จะมี เขาจะพาเด็กน้อยมาย่างเล่นเนาะ มาเล่นของเล่นเนี่ย แต่ว่าโตเฮาเองก็บ่เคยมาดอก เลิกงานแล้วก็กลับบ้านเลย โอ้ ต้นหยังนี่เนาะ แม่นต้นยางอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ย่างเข้ามาเบิ่งว่าปกติจะบ่ค่อยย่าง คือมาทำงานก็จะอยู่แต่ในบ้าน เลิกงานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน อ่าฮะ หมู่บ้านเพิ่นก็มางามแท้เด้ ดอกอีหยังนี่ ดอกเหลืองๆ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมนะคะ นี่ มืดบ่ หมู่บ้านมันจะมีทั้งสองข้างเลยค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวา สนามเด็กเล่นจะอยู่ตรงกลางหมู่บ้าน อาจจะพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำ เนาะถือว่าใหม่มากๆเลยแหละ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะ สวย อยากมารีวิวให้ดู ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สระว่ายน้ำ ชึบชึบ อันนี้เป็นนิตินะคะ เมื่อก่อน เราเคยเป็นหมู่แม่บ้านที่นิตินี่เนาะมาได้ประมาณ2 เดือน แล้วก็ เขาก็เลิกจ้างเรา เพราะมีเหตุผลบางอย่าง แล้วก็มีคนแนะนำให้มาทำงานที่บ้านที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็4 ปีแล้วค่ะ ก็ขอบคุณคนที่แนะนำให้นะคะ นี่คือนิติ นี่เป็นสระว่ายน้ำของหมู่บ้านนะคะ จะประมาณนี้ บันไดขึ้น ชึบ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  เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมๆสวยไหมเอ่ย งามบอ สวยงามเนาะพี่น้อง งามแต่เจ้า สวยมาก นี่ก็เป็นบ้าน คนข้างๆสระว่ายน้ำ สวยค่ะ สระ ตรงนี้ที่ตื้นๆนี้เป็นสระเด็กนะคะ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นได้ อันนี้ก็เป็นบ้านคน จะอยู่ติดสระว่ายน้ำ จึ๊บ พังหมดเลย นี่จะเป็นสระผู้ใหญ่ นิติ ที่นั่งเล่น เวลา เรามาว่ายน้ำ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เนาะ เคยมาว่ายอยู่เทื่อนึง แต่บ่มักดอกเนาะ น้ำมัน มีคลอรีนหลายแล้วมันเหนียว เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย